โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ กราบสวยๆนะครับ โดยพบกับโยจัง Channel อีกแล้วครับท่าน และวันนี้ครับ ก็มี แดน Boss ใหม่ของเรา Manic Captain Boss ตัวนี้นะครับ ออกมาในเนื้อเรื่องของ เอลีนชุดนางเงือก กับลิน ชุดโจรสลัด อันเนี้ยนะครับ มันจะไม่ค่อยยากผมว่ายังไม่ค่อยยากเท่าไหร่ อันนี้สำหรับตัวส่วนตัวผมนะ เพราะว่ามันจะมี trick อยู่ก็คือว่า มันจะมี trick เหมือนกับอันเนี้ย Boss น้ำแข็ง เป็น trick เดียวกัน นะครับ ก็คือเวลาเราตีไอ้ตัวเล็ก ค่าความเสียหายจะไปอยู่ที่ตัวใหญ่ ประมาณนั้น และค่าพลังป้องกันของ Boss ตัวนี้นะครับ ไม่สูงมาก ไม่สูงมาก ฉะนั้นเวลาที่เราตีมันเนี่ย ค่า damage ของมันเนี่ยแรง มันจะออกมาแรงมาก ทีนี้นะครับ เรามาอ่านกัน กับทิปในการเอาชนะนะครับ เหมือนกันครับ ข้อแรกนะครับ ไม่ confuse สถานะ confuse กับ silence ครับ Boss ไม่โดน สถานะลดเลือด จะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ จะมีขีดจำกัดด้วย เพราะฉะนั้นเจ้าแม่พิษเนี่ย อาจจะใช้ประโยชน์ไม่ได้มาก แต่ยังมีประโยชน์อยู่ ผมใช้คำนี้ ยังมีประโยชน์อยู่ครับ โอเค นี่ ข้อ 3 นะครับ เปอร์เซ็นต์ damage ของ Skeleton Soldier ก็คือไอ้ทหารอะไรนะ กระดูกตัวเล็กนั่นแหละ มันจะส่งผลไปที่ Boss เพราะฉะนั้นนะครับ มันก็เลยมีไอ้ตัวสีส้มเขียนมาว่า ถ้า skill หรือเอฟเฟกต์การโจมตีที่เป็นโจมตีแบบหมู่ จะสามารถ เพิ่ม damage ได้เยอะมาก เพิ่ม damage ไปสู่ Boss ได้เยอะมาก โอเคไหม ส่วนประกอบอื่นๆเนี่ย
ผม
ผมไม่ได้สนใจมาก ผมแค่สนใจการโจมตีหมู่อย่างเดียวพอ โอเคนะครับ ทีนี้ละเรามาเริ่มดูกันเลย โหมด Eros อันแน่ เพราะผมผ่านไปหมดแล้วล่ะ ผมก็เลยมาดูโหมด Eros แทนนะครับ Boss ธาตุน้ำใช้ธาตุดิน โอเคไหม เรื่องธาตุนะครับจำไว้เลยนะ น้ำชนะไฟ ไฟชนะลม ชนะใบไม้ ใบไม้ชนะดิน ดินชนะน้ำ โอเค ถ้าไม่เข้าใจมันจะมีให้ดูด้วย โอเคนะครับ นี่คือเซตที่ผมจัดไว้นะครับ เซตที่ผมจัดไว้ ทีมที่3เนี่ยผมจัดให้เปอร์เซ็นต์มันเข้ารูปซะให้มันมีเปอร์เซ็นต์ 10% พอ โอเคนะครับ จริงๆเนี่ยผมลองเล่นไปแล้วนะครับ แล้วก็เฮ้ยแผนนี้ได้ผลนะ คือเหมือนเดิมครับ ทีมแรกลดพลังให้ได้มากที่สุด ให้ได้น้อยกว่า 50% แล้วก็ปิดฉากด้วยทีม 2 โดยที่ผมใส่เนี่ยเห็น 2 ตัวข้างล่างไหมครับ เสเทพคู่กับไอรีน้ำแข็ง แล้วก็คู่กับ heal ด้วย แล้วก็คู่กับ buff 2 Attack 1 heal 1 Support เป็นทีมโจมตีเพื่อเก็บงานนะครับ ส่วนทีมแรกนะครับ ผมใส่เจ้าแม่พิษไปนะครับ อย่างที่บอกนะครับ คือเจ้าแม่พิษเนี่ยทำอะไรไม่ค่อยได้หรอก แต่มันก็ยังมีประโยชน์อยู่ ด้วยความที่มันใส่ไอ้ skill ลดเลือดเนี่ย มันใส่ skill ลดเลือดไปหาลูกน้อง แล้วลูกน้องมันลดเลือด มันลดเลือด Boss ด้วย เช่นกันกับหลินคริสต์มาสนะครับ สถานะพวกนี้มันจะไปติดกับลูกน้อง ลูกน้องลดพลัง Boss ลดด้วย หรือผมอาจจะใส่เซราลงไปด้วยก็ได้ อาจจะใส่เซราไปแทนเจ้าแม่พิษก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมจะขออนุญาต คือทำไมผมไม่เอาอารานาเบียลง อารานาเบีย ด้วยความที่สถานะ Confuse มันไม่ได้นะ มันใช้ไม่ได้ ผมก็เลยเอาแม่ชีธรรมดาลงไปดีกว่า แต่ใดๆก็ตามนะ อ่ะ ผมเอาอารานาเบียลงไปก็ได้ ก็ดีเหมือนกัน <chuckles> เอาไปลองดูและเปลี่ยนเจ้าแม่พิษมาเป็นตัวนี้แทน โอเคไหม ผมว่าทีมเนี้ยเอาอยู่เช่นกัน โอเคครับ เริ่มกันเลย ระดับ Eros ของเรา ไป เห็นไหมฮะ สถานะ Confuse เนี่ยจะไม่เกิดกับ Boss นะ แต่จะเกิดกับลูกน้อง นี่ครับ สถานะ Frostbite นะครับ เวลาที่เพื่อนเราตีนะ ศัตรูจะติดสถานะ Frostbite เข้าไปด้วย เห็นไหม เวลาที่ damage มันลดที่ตัว Boss ใหญ่ด้วย ก่อนหน้านี้นะครับผมเอาเจ้าแม่พิษลงมาเนี่ยแล้ว พลังของ Boss ใหญ่ที่มันลดเนี่ยมันลดอยู่ประมาณ 120,000 เอง แต่มันก็ยังคงที่ เป็น 120,000 ที่คงที่อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีเจ้าแม่พิษสามารถใช้เจ้าแม่พิษได้นะ อาจจะไม่ต้องตามผมก็ได้นะครับ แต่อันนี้คือ Adapt นะครับสำหรับทีมแรกนะครับ ผมใส่1 Attack 1 Tank ขออภัยครับ2 Tank กับ1 Support หลิงคือ Support นะ หลิงคือ Support เห็นไหมเห็นค่าพลังไหม ค่าพลังไหม ส่วน มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเว้ยที่ Boss อะพลังมันลดไป 700,000 ถ้าสังเกตดีๆนะ เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามัน เดี๋ยวผมจะหาคำตอบให้เดี๋ยวผมจะหาคำตอบให้ แป๊บหนึ่งเออ เพราะค่าสถานะของมันข้างบนเนี่ยครับสังเกตดีๆนะของ Boss เนี่ย มันไม่ได้มีอะไรลดไปเลยนะแต่จู่ๆพลังมันลดไปเอง เนี่ย เรียกได้ว่านะครับการเอาอานานาเบียมาหรือจะเอาแม่ชีมาก็ทดแทนกันได้หมดนะครับ เรียก skill การโจมตีจากศัตรูเข้ามาได้ ถามว่ามันโจมตีแรงไหมเฮ้ย เอาว่าแรงนะครับ แรงนะโดยเฉพาะลูกน้องนำ4ตัวเนี่ยมันตีเกือบทีละ 3,000 3,000 เนี่ย ถ้าดาวไม่เพียงพอหรือ เลเวลไม่ถึง70นะ มันตีเยอะมากครับ มันอาจทำให้หนึ่งใน ทีมของเราเนี่ยตายได้เลย โอเคไหม ดูดิเห็นไหม นี่ครับ wave แรกครับผมทำ damage ไปได้ 28% นะ ผมทำ damage ได้ 28% ทีนี้เรามาดูกัน ทีมที่2 Attack โจมตีเดี่ยว1นี่ตัวหลักอยู่นี่ครับ เสเทพ อีกแล้วครับ จ่ายตัวเดียวคุ้มทั้งชาติผมพูดเลย <laughs> ไม่ได้พูดเล่นด้วย ใครที่อยากเปย์นะครับหาช่วงเวลาเปย์เสเทพให้ดีครับ เสเทพแคทเทพ เศรษฐีนี่ดูไหมฮะ นี่คือ skill 2นะนี่แค่ skill 2นะ แล้วก็มีเสะผีทำให้ทั้งทีมเนี่ยไม่ตายเป็นอมตะ จบแล้วครับ แค่นี้พอฮะ แล้วใส่เข้าไปอีกทีหนึ่ง 800,000 damage รวมแล้วโดนไปอีก 700,000 กว่า ด้วย skill ของตัว Boss เองนะ status ของตัว Boss เองนะ เรียบร้อยครับ โอเคครับ นี่คือคะแนนที่ผมได้นะ 23,330 เลขสวยมากนะครับ ไม่ได้ใบ้หวยครับ โอเค <laughs> โอเค มาดู Battle Report กัน ตัวที่ นี่ Attack ของผมนะ 802,000 ทำ damage ได้นะ แต่หลิงของผมนะ 1,400,000 damage ที่ทำได้ เป็นไง ตัว support ผม เอ้ยโย โชคดีมากที่ได้ตัวนี้มาติดทีม ต่อไป damage มากสุดๆเลยนี่ เอลีน้ำแข็ง 400,000 Inase เทพ 1,900,000 เกือบ 2 ล้าน damage แรงจัดๆ โอเคไหมฮะ นี่คือทีมผมที่จัดการ Eros ชั้น Eros เรียบร้อย โอเคครับ ชั้น 70 plus Eros และ rank ของผมอยู่ที่ 10 อยู่ที่ 10% เรียบร้อย 10% หมายความว่า ไอ้ rank พวกเนี้ยมันได้เพชรด้วยนะ อันนี้เป็นเพชรจุดซ่อนเร้นอีกจุดหนึ่งนับจากอันนี้ ก็ตามคลิปที่ผมได้บอกนะครับ มันจะมีจุดซ่อนเร้นด้วย และจุดซ่อนเร้นมาอยู่นี่ด้วย ผมได้ลำดับที่ 1% ถึง 10% เพชรที่ผมจะได้ 300 เพิ่มเติมเข้ามา ฟรีๆ เยี่ยมไหม เพราะฉะนั้นมาบ่อยๆครับ โหมด Boss นี้นะครับ มาบ่อยๆ เรายินดีครับ โอเค ส่วนไอ้พวกที่ 25,000 เนี่ย เกินไป โอ้ ขอใส่อารมณ์ดีเถอะ ขอดูหน่อยสิ ยังไง ใช้ตัวอะไรกัน ฮะ อันเนี้ย hack แล้ว อันนี้ขออภัยด้วย อันนี้นอกเรื่องนิดนึง แต่เนี้ย hack แล้วล่ะ เป็นไปได้ยังไงครับ wave เดียว wave เดียวแล้วได้เลยอ่ะ แล้วมันตายเลยเหรอ เฮ้ย ใครที่รู้หรืออะไรเนี่ย คอมเมนต์มาทีดิ โดยเฉพาะไอ้ชื่อเนี้ย ไอ้ชื่อเนี้ยผมเห็นบ่อยมาก เอ๊ะแล้วมันใช้ตัวอะไรเนี่ย3 support 3 support 1 attack แล้วพลังเต็มของ Boss อะมันอยู่ประมาณ ดูของผมใหม่ ดูของผมนะ เดี๋ยวค่อยเราไปดู เนี่ย มันใช้ตัวละครเดิมกันเดียวกันหมดเลยอะบ้าบอมากคิดดูดิ มันใช่เหรอ เนี่ยนะครับอันเนี้ยเป็นจุดที่ผู้พัฒนาเนี่ยต้องมาเห็นรายละเอียดเห็นตรงนี้นะ มันทำให้ผู้เล่นจริงๆอย่างผมเนี่ยท้อใจเหมือนกันนะเฮ้ย มึงจะมาได้ 25,000 ได้ยังไงเนี่ยทั้งๆที่โอ้โฮ แล้วก็ตามเดิมครับเรามาลอง search ชื่อไทยกันบ้างดิ มีไหมอะ ไหนๆๆๆ อยากเห็นชื่อไทยจังเลยอะไม่มีเลยอะมีแต่ชื่อจีนอะ Super Novice Super Novice คือใครวะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่มี ไหนอะคนไทยอะก็เหงาอะ โอ้แต่มีคนจีนคนเกาหลีญี่ปุ่นมาเล่นเยอะมากเลยนะ เออล่าสุดผมลองไป search หาใน ยูทูบเว้ย มีอินเดียด้วย <laughs> พูดภาษาอังกฤษชัดเป๊ะเลย <laughs> เออได้ยินแบบชัดเป๊ะทุกคำเลยเฮ้ยสรุปไม่มีจริงว่ะเฮ้ย ลำ200ลำดับไม่มีคนไม่มีมันมีแหละแต่ มันไม่มีภาษาไทยบอกว่าเฮ้ยคุณเป็นคนไทยนะครับ อะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้เจอแล้วกาลาแลนด์ เอออันเนี้ยใช่หน่อย กาลาแลนด์คือใครครับ ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ เนี่ยอันเนี้ยถูกต้องอันเนี้ยเป็นอะไรที่แบบ ถ้าจะใส่ Attack ขนาดนี้ก็เกิน <laughs> เก่งว่ะ จัดไปนะครับดูสิครับ ไอ้เนี่ยจริงไอ้ อะไรนะ Sweetie Fox เนี่ยโจมตีหมู่เทพโจมตีหมู่ Cat โจมตีหมู่เหมือนกัน อารานาโจมตีหมู่เหมือนกันโอเคครับคนนี้ใช่ กาลาแลนด์ เราตบมือให้ โอเคครับ ก็จบไปนะครับสำหรับการเคลียร์ Manic Captain โอเคเข้าไปรับรางวัลเรียบร้อยอย่าลืมเข้าไปรับรางวัลนะครับ จับเคลมปึ๊บ ได้ 35,000 เรียบร้อย ภายใน3วันนะครับผมจะได้คะแนนครบ 100,000 และภายใน5วันหรือ6วันนะครับผมจะได้คะแนนเต็ม 250,000 เรียบร้อย โอเค ขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มานั่งดูนะครับ แล้วก็ลองเอาทริคของผมไปดูนะครับ ก็คือเน้นโจมตีหมู่ เน้นโจมตีหมู่ ใส่แท้งไปในแต่ละทีม เพื่อรับการโจมตี ทำยังไงก็ได้ครับ จะใช้พิษก็ได้ หรือใช้สถานะ หรือจะใช้สถานะ Frostbite ก็ได้ สถานะพิษก็ได้ แต่ตัวโจมตีต้องเน้นโจมตีไปที่ Boss นี่วิธีของผมนะ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จากลากันด้วยเมนผมฮะ แคทเทล่า บ๊ายบาย